สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบแปด กับไมล์เพียงแค่ หกพัน กิโลเท่านั้น ในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทที่แต่งมาให้ครบ พร้อมจดทะเบียนลงเล่ม มาดูในส่วนของล้อนะครับ คู่หน้าก็จะเป็น Max ที อี สามสิบเจ็ด พร้อมยางใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้านหลังก็จะเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอย พร้อมยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู ครับส่วนของช่วงล่างนะครับที่เราใส่มาให้ครบคัน ไม่ว่าจะติดตั้งเพลาลอย เสริมแหนบมาให้ถึง สิบสอง ชั้น รวมถึงมีโช้คไขว้คู่ สี่ ต้น แล้วก็ดาวกระบะให้ด้วย สามารถรองรับได้สูงสุดถึง ห้า ตันแบบสบายๆเลยครับ ในส่วนของด้านบนก็ติดตั้งคอกรั้วท่อแป๊บน้ำเงิน สิบ ชั้นครึ่งแข็งแรงทนทานครับ และสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถคอกรั้วไว้ใช้ทำงานสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สามารถดูรีวิวตัวเต็มของรถคันนี้ได้ใน YouTube ช่องทางรถตอนเดียวภาคใต้